สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องคนเผาแค้น เรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริสซี่ผู้ที่เคยเป็นนักฆ่ามืออาชีพ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ผันตัวมาทำงานเป็นบอดี้การ์ดเด็กคนหนึ่งและเด็กน้อยคนนี้ก็ได้ถูกลักพาตัวไปทำให้เขาต้องปลุกความเป็นนักฆ่าของเขากลับมาอีกครั้ง เพื่อช่วยเด็กคนนี้ให้ได้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าหากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง ได้มีคนคนหนึ่งถูกลักพาตัวขึ้นรถไป จากนั้นเจ้าพวกคนลักพาตัวมันก็ได้โทรหาครอบครัวคนที่โดนลักพาตัว และพร้อมกับเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน 10 ล้าน พวกมันได้ทรมานชายคนนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าครอบครัวนั้นจะยอมจ่ายค่าไถ่จนท้ายที่สุดครอบครัวนี้ก็ยอมจ่าย และพวกมันจึงได้ปล่อยเด็กคนนี้ไว้กลางทาง ซึ่งปัญหาการลักพาตัวก็ดูจะเป็นปัญหากับรัฐบาลเอามากๆ และก็ตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสซี่หรือว่าพระเอกของเรา ดูเหมือนว่าพระเอกเพิ่งจะเดินทางมาถึงที่นี่เพื่อมาหาเพื่อนเก่าของเขาที่มีชื่อว่าเบน ทั้งคู่ก็ได้ทักทายกันเพราะพวกเขานั้นไม่ได้เจอกันมานานมาก ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะกังวลเรื่องที่เขาเคยทำมา แล้วก็ถามเบนว่าพระเจ้าจะให้อภัยกับสิ่งที่เราเคยทำไหม และเบนจึงตอบว่าไม่แน่นอน เบนจึงได้มองหน้าพระเอกแล้วก็ถามพระเอกไปว่า แล้วตกลงว่านายมาที่นี่ทำไม พระเอกจึงได้ตอบไป ฉันมาที่นี่ไม่ได้เพราะอยากจะมา และหนังก็ได้ตัดไป หนังตัดมาที่ชายสองคนที่กำลังคุยเรื่องเกี่ยวกับคดีการลักพาตัวเมื่อตอนต้นคลิป พวกแก๊งลักพาตัวตอนนี้มันระบาดหนักเอามากๆ ทำให้คนหลายคนต้องทำประกันในการโดนลักพาตัว แถมพวกเขายังต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับบอดี้การ์ดที่จะมาอารักขาพวกเขา และชายคนนี้ที่เขามีชื่อว่าซามูเอล เขาก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคน และเขาก็ต้องการบอดี้การ์ดเพื่อจะมาอารักขาลูกสาวของเขา จากนั้นหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอก ตอนนี้พระเอกได้นั่งรถเข้ามากับเพื่อนของเขานั่นก็คือเบน เบนได้รับเรื่องจากทางซามูเอลว่าเขานั้นต้องการบอดี้การ์ดคนหนึ่งที่ไว้ใจได้ และเบนก็นึกถึงใครไม่ออกพอดีที่พระเอกเดินทางมาที่นี่ เขาจึงเสนองานนี้ให้กับพระเอกไป ตอนแรกพระเอกนั้นก็ลังเลอยู่นานเพราะเขาเคยเป็นแต่นักฆ่าไม่เคยเป็นบอดี้การ์ดเด็กมาก่อน และเขาก็ยังกังวลด้วยว่าใครจะมารับขี้เหล้าอย่างเขาไปเป็นบอดี้การ์ด แต่สุดท้ายเขาก็ยอมที่จะรับงานนี้ และหนังก็ตัดภาพมาที่รถคันหนึ่งซึ่งพระเอกขับรถให้และซามูเอล เปิดดูประวัติของพระเอกก็ตกใจเอามากๆ เพราะเขานั้นมีประวัติการเป็นทหารมาถึง 16 ปี การต่อต้านผู้ก่อการร้ายและอื่นๆอีกมากมาย เขาจึงสงสัยว่าทำไมค่าตัวของพระเอกมันถูกนัก พระเอกจึงบอกว่าเพราะเขานั้นดื่ม ปฏิกิริยาของเขาบางอย่างมันจะช้าลง แต่ถ้าลูกสาวคุณถูกลักพาตัวผมจะช่วยอย่างเต็มที่เท่าที่ผมทำได้ และพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่หมาย ซึ่งก่อนเริ่มงานพระเอกต้องได้รับการสัมภาษณ์จากแม่ของเด็กซะก่อน ถ้าสัมภาษณ์ผ่านพระเอกก็ได้งาน แต่ถ้าพระเอกไม่ผ่านพระเอกก็ไม่ได้รับงานนี้ และพระเอกก็ได้เข้าไปพบกับลิซ่าซึ่งก็คือแม่ของเด็ก ทันทีที่เธอเจอพระเอกเธอก็ได้รู้ทันทีว่าพระเอกนั้นเป็นอเมริกัน เธอได้กล่าวทักทายพระเอกอย่างสุภาพ จากนั้นก็ได้เรียกเด็กน้อยพิต้าออกมา ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือลูกของเธอและเป็นคนที่พระเอกนั้นต้องเป็นบอดี้การ์ดให้ ลิซ่าได้ตกลงรับพระเอกให้มาเป็นบอดี้การ์ด จากนั้นก็ได้บอกให้พิต้าพาพระเอกเข้าไปที่ห้องพักซะ หลังจากที่พระเอกและพิต้าเดินออกไป ลิซ่าก็ได้หันกลับมาขอบคุณสามีของเธอ เพราะเธอนั้นรู้สึกดีมากที่บอดี้การ์ดของเธอนั้นเป็นชาวอเมริกัน และเธอรู้สึกอุ่นใจเอามากๆ ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอก ตอนนี้เขาได้ถึงห้องพักของเขาแล้ว และห้องพักนี้ก็คือห้องพักเดิมของบอดี้การ์ดคนเก่า บอดี้การ์ดคนเก่าเขาได้ออกไปก่อนหน้านี้ แต่เขาก็ทิ้งนกไว้หนึ่งตัว พระเอกจึงได้กล่าวขอบคุณพิต้า และพิต้าจึงได้เดินออกจากห้องนี้ไป พิต้าได้กลับมาที่ห้องของเธอพร้อมกับแปรงฟันเพื่อที่จะเข้านอน และแม่ของเธอก็ได้มาส่งเข้านอนด้วย ดูเหมือนพิต้านั้นจะชอบในตัวของพระเอกเอามากๆ ในฝั่งของซามูเอลหรือพ่อของเด็ก ตอนนี้เขามีเรื่องที่กลุ้มใจเอามากๆเกี่ยวกับธุรกิจของเขา เขาได้ภาวนาให้การร่วมมือของโตโยต้าและฟอร์ดนั้นเป็นไปด้วยดี และลิซ่าก็จึงได้เข้ามาปลอบใจเขาและหนังก็ได้ตัดไป ตัดภาพมาที่ตอนเช้า พระเอกได้ขับรถเพื่อไปส่งพิต้าไปโรงเรียน แต่ในระหว่างเดินทางไปที่โรงเรียน พิต้าก็ได้ชวนพระเอกคุยอย่างมาก ส่วนพระเอกก็ดูเหมือนจะรำคาญที่เธอนั้นชวนคุย พระเอกพยายามเลี่ยงคำตอบจากเธอ แต่เธอก็ยังชวนพระเอกคุยไม่หยุด แถมดูเหมือนว่าพิต้านั้นจะมีความรู้เกินกว่าเด็กทั่วไปจะรู้ด้วย จนในที่สุดพระเอกก็สามารถมาส่งพิต้าถึงโรงเรียนได้ เมื่อส่งพิต้าเข้าสู่โรงเรียนได้สำเร็จแล้ว พระเอกก็ต้องออกมารอนอกโรงเรียนเพื่อรอรับพิต้ากลับบ้าน จนถึงเวลาเลิกเรียนพิต้าก็ได้เดินออกมาหาพระเอกพร้อมกับขึ้นรถไป พระเอกนั้นได้ระแวงทุกอย่างเพราะเขานั้นกลัวว่าพิต้าจะโดนลักพาตัวไป แต่พิต้าก็ยังชวนพระเอกคุยไม่หยุด เพราะเธอนั้นชอบพระเอกมาก เธอเหมือนได้เพื่อนใหม่อีกคนนึง แต่พระเอกก็กลับหงุดหงิดใส่เธอพร้อมกับบอกเธอว่า พระเอกนั้นมาทำงานไม่ได้มาเป็นเพื่อนเล่นด้วย เพราะฉะนั้นขอร้องอย่าถามอะไรเขาอีกเลย พิต้าจึงตอบตกลงพร้อมกับหันหน้าหนีออกไปดูเหมือนว่าเธอนั้นเกือบจะร้องไห้ แต่พระเอกก็สั่งว่าห้ามร้องไห้เด็ดขาด และในระหว่างที่รถชะลออยู่ พิต้าก็ได้วิ่งลงจากรถไปพร้อมกับไปนั่งเบาะหลังทำให้พระเอกนั้นตกใจพร้อมกับรู้สึกผิด จนเมื่อถึงบ้านพระเอกก็นั่งอยู่ในห้องของเขาพร้อมกับรู้สึกผิดไปด้วย ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะพูดไม่ดีกับพิต้าไปซะแล้ว ในระหว่างที่พระเอกนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ภายในห้องลิซ่าจึงเข้ามาเคาะประตู พระเอกจึงอนุญาตให้เธอเข้ามาภายในห้องของเขา ลิซ่าเธอมาตรวจดูให้แน่ใจว่าพระเอกได้ของทุกอย่างที่เขานั้นจำเป็นแล้วใช่ไหม และเรื่องสำคัญก็คือเรื่องระหว่างพิต้ากับพระเอก เธอได้มาบอกกับพระเอกว่าพิต้านั้นอยากมีพระเอกเป็นเพื่อน แต่พระเอกก็กลับตอบไปว่าคุณจ้างผมมาเพื่อเป็นบอดี้การ์ดไม่ได้มาเป็นเพื่อนเธอ ถ้าคุณต้องการเพื่อนของพิต้าทำไมคุณไม่จ้างคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากกว่าผมล่ะ แต่เธอก็บอกกับพระเอกไปว่าเธอนั้นเชื่อว่าพระเอกจะเป็นบอดี้การ์ดที่ดี และต่อไปนี้ทุกเช้าที่พิต้าไปโรงเรียน ลิซ่าก็จะขอติดรถไปด้วยเพื่อไม่ให้ลูกของเธอนั้นเหงา และเธอจึงได้เดินออกจากห้องไปและหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืน พระเอกที่อยู่ภายในห้องคนเดียวเขาก็ได้เปิดเพลงขึ้นพร้อมกับกินเหล้าอย่างหนัก พลางคิดถึงเรื่องสมัยก่อนที่เขาเคยทำการฆ่าคนมากมาย เขานั้นเชื่อในพระเจ้าเอามากๆ และเขาก็กลัวว่าพระเจ้าจะไม่ให้อภัยเขาอีกต่อไป เขาคิดเรื่องที่เขาทำมาและเขาก็รู้สึกผิดจนร้องไห้ จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหยิบปืนของเขาขึ้นมาพร้อมกับใส่กระสุน จากนั้นหันปืนไปที่หัวของเขาและลั่นไก แต่ลูกกระสุนมันกลับไม่ออกมาจากปืน เขาที่เป็นนักฆ่ามานาน ซึ่งไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน จึงได้คิดว่าพระเจ้าคงไม่อยากให้เขาตายตอนนี้ด้วยความคิดมากเขาจึงได้โทรปรึกษากับเบนว่าเบนนั้นเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมยิงปืนแล้วลูกกระสุนไม่ออกเบนก็ได้ตอบว่ามันก็มีบ้าง และขอให้พระเอกนั้นอย่าคิดมาก แถมเบนยังได้ถามกับพระเอกไปว่าแล้วพระเอกนั้นยิงอะไรทำไมรู้ว่ากระสุนไม่ออก แต่พระเอกกลับบอกไปว่าไม่มีอะไรพร้อมกับวางสายไป และหนังก็ตัดภาพไปที่ตอนเช้า เช้านี้พระเอกได้ออกมาส่งพิต้าอย่างเคย แต่วันนี้แม่ของเธอนั้นมาด้วย ในระหว่างขับรถพระเอกก็ได้แอบมองพิต้าอยู่บางครั้ง จนพระเอกได้มองไปเห็นรถคันหนึ่งที่ขับตามเขามาตั้งแต่เมื่อวาน พระเอกจึงตัดสินใจหยิบกระดาษขึ้นมาเพื่อที่จะจดทะเบียนรถคันนั้น และหันกลับไปขอดินสอกับพิต้า เธอจึงได้ยื่นดินสอให้กับพระเอก พร้อมกับหันกลับไปดูรถข้างหลัง พร้อมกับลงมาจดอะไรบางอย่างใส่สมุดจดของเธอ ส่วนของพระเอกก็พยายามดูทะเบียนรถว่าทะเบียนรถนั้นอะไร และพยายามจดไปด้วยพร้อมกับขับรถ แต่พระเอกก็เกือบชนรถคันข้างหน้าของเขาจนทำให้เขานั้นต้องเบรกกระทันหัน ส่วนเจ้ารถคันที่ตามพระเอกมา มันก็ได้ขับเลยไป และพระเอกจึงขับรถต่อไปส่งพิต้าที่โรงเรียน จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปโรงเรียนอย่างปลอดภัย ในวันนี้พิต้านั้นมีการซ้อมว่ายน้ำซึ่งพระเอกก็มองดูเธออยู่ด้วย เธอนั้นได้ออกสตาร์ทไป แต่เธอก็ไม่สามารถเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งได้ พระเอกจึงได้เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับยื่นมือช่วยเธอขึ้นมาจากสระ และทั้งคู่ก็ได้เดินทางกลับบ้าน พิต้าได้บอกกับพระเอกว่าอีก3อาทิตย์จะมีการแข่งนัดสำคัญ แต่เธอไม่สามารถชนะได้หรอก พระเอกจึงชี้จุดให้เธอดูว่าเธอนั้นว่ายได้เร็วที่สุด แต่เธอนั้นออกตัวได้ช้าที่สุด เธอนั้นต้องฝึกการออกตัวใหม่ จากเดิมที่ทั้งคู่ไม่คุยกัน แต่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง และพิต้าเธอก็ได้อมยิ้มของเธออยู่คนเดียว ตัดภาพมาที่เช้าอีกวันหนึ่ง ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของพิต้า พวกเขาต้องออกไปทำธุระกัน2คน โดยที่ทิ้งพิต้าไว้ที่บ้าน ก่อนออกไปพวกเขาก็ได้กล่าวลาพิต้าพร้อมกับขึ้นรถ และในวันนี้พิต้านั้นต้องอยู่บ้านพร้อมกับให้พระเอกดูแล พระเอกจึงได้พาเธอไปฝึกการว่ายน้ำ เธอนั้นออกตัวช้าเพราะเธอตกใจเสียงปืน พระเอกจึงได้ฝึกให้เธอไม่ต้องตกใจเสียงปืน จากนั้นเธอก็สามารถทำได้ และพิต้าเธอก็ได้เข้าไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ต่อภายในบ้าน พร้อมกับถามพระเอกในส่วนที่เธอนั้นไม่เข้าใจ พระเอกก็ช่วยสอนเธอ และตอนนี้ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะเริ่มมีรอยยิ้มแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปฝึกว่ายน้ำกันต่อ เพื่อไม่ให้พิต้าตกใจเสียงปืน และเธอจะได้ออกตัวได้เร็วขึ้น การฝึกของพระเอกก็วนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนพิต้านั้นเริ่มจะทำได้แล้ว และในที่สุดพ่อแม่ของพิต้าก็ได้กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับของขวัญชิ้นใหญ่นั่นก็คือเจ้าหมาน้อย เธอนั้นอยากได้หมามากๆ และตอนนี้เธอก็ได้มันแล้ว และพิต้าจึงได้เข้าไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ต่อโดยมีพระเอกนั้นช่วยอ่านด้วย และแม่ของพิต้าจึงได้เดินเข้ามาบอกกับพระเอกว่าตอนที่พระเอกนั้นไปส่งพิต้าเสร็จ พรุ่งนี้ให้มารับเธอไปทำผมด้วยนะ และพระเอกจึงได้ตกลงพร้อมกับอ่านหนังสือกันต่อ และแล้ววันของการแข่งขันว่ายน้ำของพิต้าก็ได้มาถึง พระเอกได้ให้กำลังใจเธอก่อนที่เธอนั้นจะไปขึ้นแท่น และพอเธอไปขึ้นแท่นออกตัวพร้อมกับมีเสียงปืนดังขึ้น เธอก็ได้ออกตัวอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้เธอก็ได้ว่ายแซงคนอื่น จากนั้นเธอก็ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง เธอได้รีบวิ่งขึ้นมาจากสระพร้อมกับเข้าไปกอดพระเอกทันที ตลอดมาที่เธอว่ายน้ำเธอไม่เคยที่จะชนะที่หนึ่งเลยและตอนนี้เธอก็ทำสำเร็จเธอดีใจมากเข้าไปกอดพระเอกใหญ่และก็ตัดภาพมาที่พระเอกนั้นพาพิต้ามาหาเบนเพื่อที่จะมาฉลองชัยชนะของพิต้าแถมพิต้ายังได้เตรียมของขวัญมาให้กับพระเอกนั่นก็คือเทพเจ้าผู้นำทางผู้หลงผิดจากนั้นหนังก็ตัดมาที่พระเอกกำลังขับรถไปส่งพิต้าเพื่อที่จะไปเรียนเปียโนเพราะเธอถูกพ่อของเธอบังคับให้มาเรียนตอนนี้ทั้งคู่นั้นเปิดใจพูดคุยหยอกล้อกันเหมือนเพื่อนเล่นจนเมื่อถึงหน้าสถาบันการเรียนเปียโนพิต้าก็ได้หยิบดอกไม้มาให้พระเอกพระเอกจึงเอาดอกไม้ที่พิต้าหยิบให้มาปักไว้ที่เสื้อเพราะก็ยืนคุ้มครองเธออยู่ด้านนอกแต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังยืนคุ้มครองอยู่อยู่ๆสถานการณ์ข้างนอกมันก็เกิดผิดปกติเพราะมีรถตำรวจมาล้อมหน้าล้อมหลังรถของพระเอกไว้จากนั้นไม่นานพิต้าก็เดินออกมาเพราะเธอเรียนเสร็จแล้วและก็ได้มีรถคันหนึ่งที่ตามพระเอกมาตั้งนานมาจอดอยู่ที่หน้าของพิต้าเมื่อพระเอกเห็นท่าไม่ดีจึงยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้พิต้านั้นวิ่งหนีไปเธอนั้นได้วิ่งหนีไปทันทีแต่ตำรวจที่อยู่ใกล้ๆก็ควักปืนออกมาพร้อมกับยิงใส่พระเอกตอนนี้พระเอกถูกยิงพระเอกจึงได้ยิงตอบโต้ตำรวจไปและกลุ่มคนที่น่าสงสัยที่ขับรถมาคันหนึ่งก็ได้ยิงพระเอกด้วยพระเอกนั้นต่อสู้ด้วยความยากลำบากเพราะเขานั้นมีคนเดียวจากนั้นไม่นานพระเอกก็ได้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวพร้อมกับล้มลงทันทีเมื่อพิต้าเห็นว่าพระเอกนั้นล้มลงเธอรีบวิ่งเข้ามาดูพระเอกทันทีเจ้ากลุ่มคนปริศนาก็จึงได้วิ่งเข้ามาอุ้มตัวพิต้าไปจากนั้นพวกมันก็ได้ขับรถหนีออกไปปล่อยให้พระเอกนอนอยู่ตรงนั้นพระเอกนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนมีการแถลงข่าวอย่างใหญ่โตและครอบครัวของพิต้าก็รับรู้แล้วว่าลูกสาวของพวกเขานั้นหายตัวไปตำรวจก็ได้เดินเข้ามาคุยกับพ่อของเด็กว่าก่อนเกิดเหตุการลักพาตัวลูกสาวของคุณมีตำรวจตาย2นายทางภาครัฐจึงได้สั่งให้เขามาทำคดีนี้โดยตรงและไม่นานพวกโจรเรียกค่าไถ่มันก็คงเรียกค่าไถ่เรื่องของพิต้าคุณห้ามเอาเงินไปให้พวกมันเด็ดขาดไม่อย่างนั้นคุณจะเสียทั้งเงินเสียทั้งพิต้ารอให้พวกเราดำเนินคดีนี้ให้จบก่อนซามูเอลเมื่อเขาทำอะไรไม่ได้เขาจึงต้องยอมทำตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งตัดภาพมาที่เบนตอนนี้เขาได้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะพยายามเข้าหาตัวพระเอกให้ได้และในที่สุดเขาก็ได้ไปเจอพระเอกแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินเข้ามาพอดีพวกเขาจึงได้แนะนำตัวกันโดยเบนนั้นแนะนำว่าเขาคือเพื่อนของพระเอกในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นเบนจึงได้เริ่มบอกข้อมูลกับพระเอกไปว่าพระเอกนั้นจัดการพวกมันได้ถึง4คนและตอนนี้นับตั้งแต่วันที่พิต้าถูกจับตัวไปก็ผ่านไปแล้ว4วันและเบนต้องการให้พระเอกพูดความจริงออกมาว่าพระเอกนั้นเจออะไรมาบ้างโดยห้ามโกหกเขาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนฟังอยู่ด้วยตัดภาพกลับมาที่ซามูเอลพ่อของพิต้าเขาได้รับสายโทรศัพท์จากโจรเรียกค่าไถ่ว่าถ้าต้องการลูกสาวของเขาคืนให้เอาเงินมา10ล้านไม่อย่างนั้นรับรองได้เลยว่าเขาจะไม่มีทางเจอพิต้าอีกแน่นอนซามูเอลจึงได้ทำตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งว่าให้บอกว่าได้รับเงินมาแล้วและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานกันอย่างวุ่นเพราะพวกเขาต้องพยายามหาตำแหน่งมันให้เจอให้ได้โดยเงิน10ล้านจะต้องถูกใส่กระเป๋า2ใบใบละ5ล้านจากนั้นนำเงินใส่รถไปและขับวนวงเวียนอยู่อย่างนั้น2รอบให้คนนึงถอดเสื้อด้วยพร้อมกับชูขึ้นเพื่อให้แสดงตัวว่าพวกเขาอยู่ในรถคันไหน จากนั้นก็ไปรับสายโทรศัพท์สาธารณะตามจุดที่กำหนด และเหนือตู้โทรศัพท์ก็จะมีแผนที่ให้ขับตามแผนที่นั้นไปซะ เมื่อไปถึงตำแหน่งตามแผนที่แล้วก็ให้นำเงินไปวางไว้ที่กระโปรงรถสีขาว โดยการกระทำของซามูเอลก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตาดูอยู่ด้วย ส่วนฝั่งของพระเอกที่เขานั้นอยู่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้ามาย้ายตัวเขาออกไป เพราะการที่พระเอกฆ่าตำรวจเลวไป2นาย โรงพยาบาลก็อาจไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับพระเอกอีกต่อไป ตัดภาพมาที่ถุงเงิน2ถุงที่ถูกนำไปวางไว้ และมีคนกลุ่มหนึ่งตรงเข้ามาเพื่อที่จะมาเอากระเป๋าเงินไป แต่แล้วก็ได้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาด้วย และทั้งสองกลุ่มก็ได้ยิงกัน และเหตุการณ์นี้มันรุนแรงเอามากๆ จากนั้นซามูเอลก็ได้รับสายโทรศัพท์จากคนที่จับตัวลูกสาวของเขาไป และมันก็ได้พูดว่าซามูเอล แกหักหลังฉัน แกฆ่าหลานชายของฉัน และเมื่อมันเป็นแบบนี้ฉันคงต้องบอกเรื่องเศร้ากับแกแล้ว จากนั้นแม่ของพิต้าก็ได้ดึงโทรศัพท์เข้าไปคุยเอง และพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นเป็นแม่ของพิต้า เธอเสียใจด้วยเรื่องของหลานชายของเขา แต่ขอร้องอย่าทำอะไรพิต้าเลย แต่ชายคนนั้นกลับพูดขึ้นมาว่านั่นมันสายเกินไปแล้ว เราน่าจะได้คุยกันไวกว่านี้นะ พร้อมกับตัดสายไป ดูเหมือนว่าในระหว่างการส่งมอบเงินจะมีการปล้นซ้อนปล้นอีกครั้งทำให้เหตุการณ์นั้นหลานชายของเจ้าของแก๊งถูกฆ่าตาย และมันจึงได้ฆ่าพิต้าไปด้วย ตัดภาพกลับมาที่พระเอก ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์สักแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะป้องกันพระเอกจากพวกตำรวจเลวที่จะเข้ามาฆ่าเขา และตำรวจดีคนนี้ก็ได้เข้ามาถามข้อมูลเกี่ยวกับพระเอกว่า คนที่พระเอกยิงด้วยนั้นมีใครบ้าง พร้อมกับเอารูปให้ดู แต่พระเอกก็ไม่คุ้นหน้าเลยสักคนเดียว แถมพวกเขาไม่คิดจะโยนความผิดให้กับพระเอก จึงได้ปล่อยตัวพระเอกออกไป และตอนนี้พระเอกก็ได้รู้เรื่องทุกอย่างแล้วในเรื่องของการปล้นเงินเกิดขึ้น และเรื่องที่พิต้าตายแล้ว เบนจึงได้เข้ามารับตัวพระเอกออกไปจากที่นี่ในระหว่างที่เบนขับรถให้พระเอกอยู่เบนก็บอกว่าจะไปส่งพระเอกที่พรมแดน เพื่อให้พระเอกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทหารต่อ และพระเอกจึงได้บอกว่าเขาจะไม่ไปเพราะก็ให้เบนพาไปที่ที่เกิดเหตุ และดูเหมือนว่ามีรถคันหนึ่งขับตามพวกเขามา ในรถคันนั้นมีนักข่าวอยู่หนึ่งคน ซึ่งเธอนั้นตามพระเอกมา พระเอกจึงบอกว่าให้เบนนั้นพาเขาไปที่ที่เกิดเหตุพร้อมกับเรียกนักข่าวคนนั้นมาด้วย และในตอนนี้พระเอกก็อยู่ในที่เกิดเหตุ นักข่าวคนนี้จึงเดินเข้ามาทักทายพระเอก พร้อมกับยื่นหลักฐานบางอย่างที่เขานั้นเก็บได้ให้พระเอกดู พร้อมกับบอกข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่าเลอมันดาดซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ที่ควบคุมนักการเมืองมากมายพร้อมกับตำรวจด้วย และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าพระเอกและพิต้าจะตกเป็นเหยื่อขององค์กรองค์กรนี้ ซึ่งนักข่าวคนนี้บอกกับพระเอกว่าเขาสามารถช่วยพระเอกได้หากพระเอกต้องการจะทำอะไร เธอนั้นต้องการจะเปิดโปงองค์กรนี้มากๆ แต่เธอนั้นก็ทำไม่ได้สักที ตอนนี้ทั้งคู่จึงได้ร่วมมือกัน และเบนจึงได้มารับพระเอกกลับไปที่บ้านของพิต้าเพื่อให้พระเอกไปเก็บของ พระเอกจึงได้ขอให้เบนช่วยอะไรอย่างหนึ่งนั่นก็คือการจัดหาอาวุธ และเมื่อพระเอกถึงบ้านของพิต้าเขาก็ได้ขึ้นไปเก็บของของเขา จากนั้นเขาก็ได้เดินเข้าไปภายในห้องของพิต้าเพื่อดูอะไรบางอย่าง และแม่ของลิต้าเธอก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับถามพระเอกว่าต่อจากนี้พระเอกจะทำอะไร พระเอกก็ได้แต่บอกว่าเขาจะตามฆ่าทุกคนที่ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้บ้าง เขาจะตามฆ่าตามเก็บมันให้หมด และหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนนี้พระเอกกำลังดูอาวุธที่เบนนั้นหามาให้ ดูเหมือนว่าพระเอกตั้งใจจะประกาศสงครามกับพวกนั้นแล้ว และเมื่อเตรียมอาวุธเสร็จพระเอกก็ได้โทรหาคุณนักข่าว เพื่อให้นักข่าวเช็คทะเบียนรถให้ว่าทะเบียนรถนี้มีของใครบ้าง และนักข่าวจึงได้ไปติดต่อกับตำรวจดีที่ช่วยพระเอกก่อนหน้านี้ เธอได้ขอให้ตำรวจคนนั้นสืบหาให้หน่อยว่าเลขรถทะเบียนนี้นั้นเป็นของใคร และตำรวจนายนี้ก็ยอมทำตามให้เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้จักกัน เมื่อพระเอกได้ข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนรถแล้วเขาก็ได้ออกตามหาเจ้าคนนี้ทันที และเมื่อมันขึ้นมาบนรถพระเอกก็ได้ขึ้นรถไปด้วยพร้อมเอาปืนจ่อมันให้มันนั้นขับรถออกไป พระเอกได้ให้มันจอดรถอยู่สถานที่ที่หนึ่งพร้อมกับมัดมือมันใส่พวงมาลัยไว้ และเริ่มลงมือตัดนิ้วมันทีละนิ้วเพื่อให้มันบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับองค์กรมา จนมันนั้นยอมบอกพระเอกจนหมดและพระเอกก็พอใจเกี่ยวกับข้อมูลนี้แล้ว พระเอกจึงได้ออกจากรถพร้อมกับทำให้รถวิ่งไปข้างหน้า และรถก็ตกภูเขาระเบิดทันที ตอนนี้เหตุการณ์รถตกภูเขาตำรวจก็ได้เข้ามาสืบสวน และตำรวจดีคนนี้ก็ได้เข้ามาด้วย เมื่อเขาเห็นรถพร้อมกับเห็นทะเบียนรถ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นเป็นคนทำจากนั้นเมื่อพระเอกได้ข้อมูลมาแล้ว เขาก็ได้ไปที่ผับแห่งหนึ่งตามข้อมูลที่เขาได้มา ภายในคลับนั้นเสียงดังมากพร้อมกับเสียงเพลง เพราะฉะนั้นพระเอกสามารถเล่าเข้าไปได้อย่างง่ายดายพร้อมกับจับตัวเป้าหมายต่อไปของเขาเอาไว้ได้ พระเอกเริ่มถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้มันทันที แต่ผู้มันก็ไม่ยอมตอบ พระเอกจึงได้ฆ่าไปคนหนึ่ง และก็ได้ถามต่อไปว่าบอกข้อมูลทั้งหมดที่รู้มา ข้อมูลที่พระเอกได้มาคือ ตอนแรกเด็กนั้นเคยถูกจับไว้อยู่ที่นี่ แต่แล้วหัวหน้าของมันก็ได้เข้ามาพร้อมกับตะโกนใส่เด็กที่หลานชายของมันนั้นต้องตาย ในขณะที่หลานชายของมันจะเข้าไปเอาเงินมาให้มันเรื่องของค่าตัวของพีต้า แต่อยู่ๆก็มีกลุ่มตำรวจเลวกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาเพื่อที่จะมาชิงเงินเช่นกัน แถมเจ้าหมอนี่มันก็ยังไม่เคยเห็นหน้าบอสของมันเลยด้วยซ้ำ แต่มันรู้ว่าใครคือหัวหน้าของพวกตำรวจเลวนั่นก็คือหัวหน้าหน่วยปราบปรามการลักพาตัว และที่พวกมันทำไปทั้งหมดนี้พวกมันก็ได้ค่าจ้างอาทิตย์ละ200 ดอลลาร์ โดยกดผ่านบัตร ATM ที่พวกมันนั้นได้รับมา พระเอกจึงได้หยิบบัตรนั้นมาด้วย เมื่อพระเอกรู้ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ได้ลงมือฆ่ามันทันที แต่ก่อนไปพระเอกก็ได้ลงมือเผาที่นี่จนไม่ให้เหลืออะไร และได้ช่วยเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวมาก่อนหน้านี้ พร้อมกับจับหญิงคนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ออกมาด้วย พร้อมกับโทรหานักข่าวให้นักข่าวมารับตัวพวกเขาทั้งสองคนไป และได้ฝากบัตร ATM ให้กับนักข่าวคนนี้เช็คว่าใครเป็นคนโอนเงินให้พวกมัน เพราะพระเอกต้องการรู้ว่าใครเป็นคนโอน จากนั้นพระเอกก็ได้แยกตัวออกมา ตอนนี้เขานั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำพร้อมกับคิดถึงเรื่องของพิต้า พระเอกได้ลองลงไปว่ายในสระน้ำแต่เลือดของเขาก็ออกมาเยอะมากๆ แผลของเขานั้นสาหัสทีเดียวเพราะตอนนี้แผลยังไม่หาย แถมเบนยังเคยเตือนเขาแล้วว่าถ้าพระเอกออกปฏิบัติงานณตอนนี้พระเอกนั้นต้องตายแน่ๆ แต่พระเอกก็ไม่สนเรื่องนั้น พิต้าเป็นคนที่ทำให้พระเอกนั้นรู้ว่าเขานั้นยังมีโอกาสแก้ไขตัวเอง ชีวิตและมุมมองของพระเอกนั้นเริ่มดีขึ้นหลังจากเจอพิต้า ความสดใสของเธอ ความไร้เดียงสาของเธอ ทุกอย่างมันประกอบกันและทำให้พระเอกรู้ว่าเขานั้นยังมีโอกาสกลับตัว แต่แล้วก็ได้มีคนมาพรากโอกาสนั้นไปจากเขา เขาจึงแค้นพวกมันมากพร้อมก็ออกตามล่าพวกมัน ในฝั่งของเบนเขาก็ได้เตือนตำรวจดีคนนี้ว่าอย่าเข้าไปขัดขวางการทำงานของพระเอก แต่ตำรวจคนนี้เขาก็ไม่คิดจะขัดขวางอยู่แล้ว เขาจะสนับสนุนด้วยซ้ำตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนี้เขาได้มาดักรอตำรวจเลวหรือว่าหัวหน้ากองปราบปรามการลักพาตัว พระเอกได้ยิง RPG ใส่รถที่คุ้มกัน จากนั้นก็เดินเข้าไประเบิดรถอีกคันหนึ่งพร้อมกับยิงทุกคนที่อยู่บนรถของเจ้าหัวหน้า และก็เดินเข้าไปในรถคันนั้นพร้อมกับขับหนีออกมาจากที่นั่น ตอนนี้พระเอกได้หลบอยู่ใต้สะพาน พร้อมกับถามข้อมูลกับเจ้าตำรวจเลวคนนี้ว่า แกเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้บ้าง ตอนแรกแน่นอนว่ามันนั้นไม่ยอมบอกพระเอกเลย พระเอกจึงได้บอกกับมันไปว่าอีก 5 นาทีต่อจากนี้ระเบิดนั้นจะทำงาน และถ้าแกไม่บอกระเบิดมันก็จะทำงานไป และแกก็จะตายอยู่ดี แต่ถ้าแกบอกแกก็อาจจะมีสิทธิ์รอด และมันจึงได้ยอมบอกข้อมูลกับพระเอกทั้งหมด ในวันที่ส่งมอบเงินของการเรียกค่าไถ่เจ้าตำรวจเลวคนนี้มันรู้ว่าจุดวางเงินนั้นคือจุดไหน เพราะมันก็คือหนึ่งในองค์กร มันจึงได้สั่งให้ลูกน้องของมันไปดักที่ตรงนั้นไว้ และเมื่อใครก็ตามที่เข้ามาเอาเงินก็ให้ฆ่าทิ้งให้หมด ส่งผลให้หลานชายของหัวหน้าองค์กรได้ตายไปจากเหตุการณ์นี้ แต่มันกลับได้เงินไปเพียง2.5 ล้านเท่านั้น เพราะภายในกระเป๋า2ใบ ใบหนึ่งนั้นมีเงินเพียงครึ่งเดียว ส่วนอีกใบหนึ่งนั้นมีเพียงกระดาษเปล่า ซึ่งพระเอกก็บอกว่าตำรวจไม่มีทางทำแบบนั้น จึงถามว่าก่อนที่เอาเงินมาขึ้นรถ ใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบ้าง มันจึงได้บอกกับพระเอกว่าจากการที่มันจับตาดู คนที่จับเงินก่อนการส่งมอบนั่นก็คือทนายของพ่อเด็ก และเมื่อพระเอกได้ข้อมูลทุกอย่างที่เขานั้นต้องการแล้ว พระเอกจึงได้เดินออกมาทันที และเวลาก็หมดลงระเบิดจึงได้ทำงาน เจ้าตำรวจเลวคนนี้จึงได้ตายในที่สุด ในฝั่งของพระเอกเมื่อเขารู้แล้วว่าเป้าหมายต่อไปที่เขาควรไปหานั้นก็คือ ทนายของซามูเอล เพราะเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับเงินครั้งสุดท้าย ลองไปดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเขาไปถึงบ้านของทนาย ทนายนั้นก็ได้ตายไปแล้ว และศพของเขาก็ลอยอยู่ในสระว่ายน้ำ พระเอกจึงได้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน พร้อมกับดูบัญชีการโอนเงิน แล้วก็พบว่ามีชื่อของซามูเอลโอนเงินเข้ามาในบัญชีของทนายคนนี้เท่ากับ2.5 ล้าน พระเอกจึงส่งข้อมูลนี้ให้กับนักข่าวตรวจสอบดูให้เขาหน่อย และเมื่อเขาได้รับข้อมูลแล้วจึงเดินทางไปที่บ้านของพิกต้าทันที เมื่อพระเอกเข้ามาภายในบ้านก็ได้เดินตรงเข้าไปหาซามูเอล พร้อมกับถามเขาว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ลิซ่าจึงได้เดินเข้ามา พระเอกจึงได้บอกซามูเอลให้นั่งเงียบๆห้ามพูดอะไร พร้อมหันไปถามลิซ่าว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่องการลักพาตัวพิต้า แต่เธอนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พระเอกจึงได้สั่งให้ซามูเอลบอกความจริงทั้งหมดกับลิซ่าไปซะ ว่าแท้จริงแล้วซามูเอลเขาไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมาย และเขาก็มีหนี้ก้อนโต และเขาจึงได้คิดแผนในการร่วมมือกับองค์กรคนที่คอยลักพาตัวเด็กเพื่อเรียกค่าไถ่ แผนนี้เขาจะยอมให้พวกมันจับตัวลูกสาวของเขาไปเพื่อเรียกค่าไถ่จากเงินประกันเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท โดยตกลงกันว่าเราจะแบ่งกันครึ่งครึ่งหัวหน้าเอาไปครึ่งหนึ่งและซามูเอลก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งนั่นก็คือ 5 ล้าน หลังจากนั้นเขาก็จะได้ตัวลูกสาวของเขาหรือว่าพิต้ากลับคืนมา โดยคนที่ร่วมมือด้วยนั่นก็คือทนาย ทนายนั้นบอกว่ารับรองความปลอดภัยของพิต้า เธอจะได้นั่งดูการ์ตูนทั้งวันพร้อมกับกินไอศครีม แต่แผนมันก็ได้พังไปหมดเพราะพวกตำรวจเลวนั้นรู้ว่าจะมีการส่งมอบเงินจำนวน 10 ล้านบาท พวกมันก็ได้ไปดักรอเพื่อที่จะขโมยเงิน จนส่งผลให้หลานชายหัวหน้าแก๊งตาย และพวกมันจึงฆ่าพิต้าในที่สุดซามูเอลนั้นแค้นทนายมากหลังจากที่เขาโอนเงินให้กับทนาย เขาก็ได้ตามไปฆ่าทนายด้วยมือของเขาเองที่บ้านของทนายเอง และเมื่อลิซ่ารู้เรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว เธอได้เสียใจมากพร้อมกับตรงเข้าไปทุบตีซามูเอลอย่างรุนแรง และบอกกับพระเอกว่าฆ่าเขาเลยถ้าคุณไม่ฆ่าฉันจะฆ่าเขาเอง และก็เดินจากไป พระเอกได้หยิบกระสุนปืนออกมาหนึ่งนัด เป็นกระสุนปืนที่พระเอกพยายามจะฆ่าตัวตายเมื่อตอนต้นเรื่องแต่กระสุนก็ยิงไม่ออก คราวนี้ซามูเอลอาจจะโชคดีเหมือนพระเอกกระสุนยิงไม่ออกก็ได้ พระเอกได้ทิ้งกระสุนไว้ให้1เม็ดพร้อมกับปืน1กระบอกแล้วก็เดินจากมา หลังจากที่พระเอกเดินลงมาข้างล่างเสร็จแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น ดูเหมือนว่าครั้งนี้พระเจ้าจะไม่เข้าข้างซามูเอลและพระเอกจึงเดินออกจากบ้านนี้ไป ตัดกลับมาที่ฝั่งของนักข่าว ตอนนี้เขาได้อยู่กับคุณตำรวจดี ตำรวจดีคนนี้สืบจนรู้ว่าเจ้าของเสียงที่โทรมาข่มขู่และหัวหน้าคนลักพาตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไง ตำรวจจึงได้ให้ภาพกับเธอมาเพื่อให้เธอนั้นไปตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ และเมื่อเธอถือภาพนี้กลับมาที่บ้าน ก็ได้มีคนมาดักรอเธอพร้อมกับข่มขู่เธอไปว่า หากเธอนำภาพนี้ไปเผยแพร่ลงหนังสือพิมพ์ เธอจะต้องตายแน่นอนและพวกมันจะมาฆ่าเธอเอง แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ เธอนั้นกล้าหาญมาก เธอโทรบอกข้อมูลกับพระเอกว่าเจ้าของเสียงนั้นคือใคร พร้อมบอกกับพระเอกว่าพรุ่งนี้จะมีหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์ และคุณจะเห็นว่าเจ้าของเสียงนั้นหน้าตาเป็นยังไง และพระเอกจึงได้ไปซื้อหนังสือพิมพ์มา แต่ก่อนที่จะไปถึงตัวการพระเอกก็ต้องตามหาคนอีกคนหนึ่งก่อน ซึ่งพระเอกก็ได้มาดักรอชายคนนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเขา เมื่อเขาเข้าไปภายในบ้านพระเอกก็ได้ตามเขาไป ชายคนนี้เมื่อเห็นว่าพระเอกตามมันมา มันจึงได้ขึ้นไปขับรถพร้อมกับขับรถเข้ามาพุ่งตรงที่จะมาชนพระเอก แต่พระเอกก็สามารถหลบได้ มันจึงโดนรถอีกคันหนึ่งที่สวนเลนมาชนเข้าอย่างจังทำให้พระเอกจับตัวมันได้พร้อมกับให้มันพาพระเอกนั้นไปที่บ้านของมันซะ มันจึงได้พาพระเอกเข้ามาที่บ้าน ในบ้านของมันก็มีลูกๆหลายคนพร้อมกับเมียของมันที่ตั้งท้องอยู่ พระเอกจึงได้เอารูปให้พวกมันดูพร้อมกับถามพวกมันว่าชายคนที่อยู่ในรูปนี้คือใคร และเมียของไอ้คนนี้จึงได้เริ่มบอกว่าชายคนนี้มีชื่อว่าแดเนียล แดเนียลนั้นเป็นหัวหน้าแก๊งและยังเป็นเจ้าของเสียงอีกด้วย และแดเนียลก็คือน้องชายของไอ้คนที่พระเอกกำลังจับตัวอยู่ พระเอกจึงได้พาทั้งสองคนขึ้นไปบนดาดฟ้า และจับพี่ชายของแดเนียลมัดเอาไว้ ส่วนภรรยาของมันก็นั่งอยู่ข้างๆพระเอก และพระเอกจึงเริ่มโทรหาแดเนียลทันที พระเอกบอกกับมันว่าพระเอกจะตามฆ่าพวกมันให้หมด มันจึงได้ยื่นข้อเสนอกับพระเอกไปว่าให้ชีวิตแลกกับชีวิต ให้พระเอกนั้นยอมมอบชีวิตของพระเอกให้กับพวกมัน แลกกับชีวิตของเธอพิต้า เธอนั้นยังไม่ตาย พระเอกจึงได้ถามหาหลักฐาน และเมื่อพระเอกยืนยันแล้วว่าเธอนั้นยังไม่ตาย พระเอกจึงได้ตอบตกลงทันที พระเอกยอมแลกชีวิตตัวเองกับชีวิตของพิต้าเพื่อให้เธอนั้นอยู่ต่อไป และพระเอกจึงรีบโทรบอกลิซ่าทันทีว่าพิต้านั้นยังไม่ตาย พระเอกได้นัดให้ลิซ่ามาหาเขาที่จุดแลกตัว และเมื่อลิซ่ามาถึงรถของพระเอกก็มีพระเอกขับอยู่ และคนที่นั่งข้างๆพระเอกก็คือพี่ชายของแดเนียล พระเอกบอกว่าเขาจะไปรับตัวพิต้าที่สะพาน แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอะไรขึ้นมา ก็ให้ระเบิดหัวเจ้าคนนี้ทันที เพราะมันคือพี่ชายของแดเนียล และสภาพของพระเอกก็ดูเหนื่อยๆเอามากๆ พระเอกได้เดินไปที่สะพานเพื่อที่จะไปหาตัวพิต้า และพวกมันจึงได้ปล่อยตัวพิต้าออกมา โดยความที่พิต้าเห็นพระเอก เธอจึงรีบวิ่งเข้ามาหาพระเอกทันที ทั้งคู่นั้นกอดกันพิต้านั้นได้บอกว่าเธอนั้นรักพระเอกมากๆ และพระเอกจึงได้บอกกลับเหมือนกันว่าพระเอกก็รักเธอ และให้พิต้ารีบวิ่งไปหาแม่ของเธอซะ เพราะตอนนี้พระเอกก็กำลังจะกลับบ้านเช่นกัน และทั้งคู่ก็ได้ร่ำลากัน และในตอนนี้พิต้าก็ได้เข้ามาอยู่ภายในอ้อมกอดแม่ของเธออย่างปลอดภัย พระเอกที่มองดูอยู่ก็ได้ร้องไห้ออกมา พร้อมกับพยายามพยุงตัวเองให้ลุกขึ้น พระเอกได้เดินตรงเข้าไปหาพวกมันอย่างอ่อนแรง ตอนนี้พระเอกแทบจะเดินไม่ได้แล้ว จนในที่สุดพวกมันก็ได้ตัวพระเอกไปพร้อมกับค้นตัวพระเอก ส่วนสายตาของพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร สนใจเพียงพิต้าเธอจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยไหม และพระเอกก็ได้ล้มลงด้วยความอ่อนแรง พวกมันจึงได้พยุงตัวพระเอกเพื่อจะจับพระเอกเข้ารถไป พิต้าที่มองดูพระเอกอยู่ไกลๆ เธอก็ได้ร้องไห้ออกมาทันที จากนั้นพวกมันก็ได้พาตัวพระเอกไป ในขณะที่พระเอกนั่งอยู่บนรถพระเอกก็ได้นึกถึงสิ่งต่างๆ พร้อมกับถือจี้ที่พิต้าให้เขามาก่อนหน้านี้ โดยความที่บาดแผลของพระเอกนั้นมันสาหัสเอามามากๆก่อนหน้านี้ และพระเอกก็ไม่ยอมรักษาให้หาย ตอนนี้พระเอกไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้อีกแล้ว และเขาก็ได้ตายลง และในตอนท้ายที่สุดตำรวจดีก็ได้ข้อมูลที่พระเอกนั้นทิ้งไว้ให้บางส่วน จนทำให้เขาสามารถหาตัวแดเนียลได้ และเขาก็บุกไปที่บ้านของแดเนียลพร้อมกับยิงแดเนียลที่กำลังว่ายน้ำอยู่เข้าไปที่กลางหัว จากนั้นแดเนียลก็ได้ตายไป และในตอนนี้องค์กรสุดเลวก็ได้พังพินาศไปแล้ว และหนังก็ได้จบลงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หวังว่าเราจะสร้างความสนุกให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และเช่นเคย หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.7 คะแนน และได้ข้อมูลจาก Rotten Tomato ไปที่ 38%ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof สวัสดีครับ